ถ้าเป็นต้นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น ต้นมะเดื่อป่านะครับ ต้นยังน้อยนะครับ ถ้ามีต้นใหญ่ก็จะมีผลนะครับ เราสามารถกินได้ นะครับ ลูกมะเดื่อป่าก็จะขึ้นตาม ฤดูกาลนี้นะครับ เมื่อเข้าไปอยู่ในป่าเราก็จะได้เจอนะครับลูกมะเดื่อป่าจะขึ้น ช่วงนี้นะครับ วิธีการสังเกตนะครับ การกินก็คือถ้าเราไปอยู่ในป่าไม่มั่นใจนะครับ หลักการก็คือการชิมคอยนะครับ ลูกมะเดื่อป่านะครับ การชิมคอยก็คือ จะใช้เวลา 3 นาทีหรือ 5 นาทีนะครับ กินเข้าไป นะครับ นะ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นนะครับนะไม่เกิดอาการนะครับคันที่ปลายลิ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะ กินต่อได้ ในการประกอบอาหารก็คือนะครับ สามารถที่จะมาทำกับข้าวได้มาต้มนะครับ มากินนะ เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ นะเป็นยาระบายอ่อนนะครับ